เฮ้ยไปไหนไม่บอกผมนะ
ไหนอ่ะ
ยังไม่พูดอะไรเลย
ไหนอ่ะ
ไปแล้วสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
ถ่ายรูป รอรอ
กลับแล้วนะกลับภูเก็ตวันนี้นะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันขอบคุณครับ
เจอกันวันจันทร์
โอเคเพื่อน
นะคะ
บ๊ายบาย
ไปครับ
ก่อน
กลับแล้วนะคะ
เจอกันที่สุราษฎร์
ทำงานกันเหรอเนี่ย
ออกด้านไหนออกด้านไหน
บ๊ายบาย
เจอกัน สู้ๆ